สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเยี่ยมชม ผลงานของคุณฝนนะครับ เมื่อคืนกรีดยางได้ห้าหกแถว มาเลยมาอย่างเร็วเลยครับ วิ่งหยอดน้ำกรดก็ไม่ทัน เสียแรงฟรีเลยครับ อาชีพคนกรีดยางก็อย่างนี้เลยครับ ดูขาวเต็มต้นเลยครับ ราดหมดเลย เสียดายแรงที่ กรีดไปตั้ง สองสามชั่วโมง ดูไม่ได้เลยครับ เกือบครึ่งสวนเลยครับที่ห้าหกเจ็ดแปดแถวยาวๆ เช้ามาต้องเดินเท คว่ำ น้ำออกอีก ขอหยุดแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ